ของกีฬากันบ้างนะคะ โดยเฉพาะมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปารีส 2024 ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันนี้ทีมข่าวต่างประเทศ PPTV จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจนะคะ เรียกได้ว่าขั้นตอนการผลิตคบเพลิง มีขั้นตอนอะไรบ้าง และมีอยู่ทั้งหมดกี่คบเพลิงนะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของเหล็ก 6 ตัน ที่ถูกหลอมโดยอาร์เซลอร์มิตตัลผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ พันธมิตรอย่างเป็นทางการของการแข่งขันปารีส 2024 เพื่อใช้ในการผลิตคบเพลิงจำนวน 2,000 ดวงสำหรับกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกที่กรุงปารีส เมืองหลวงของฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ คบเพลิงทั้งหมดได้รับการผลิตขึ้นที่โรงงานกายเดเกรน บริษัทเครื่องเงินและช้อนส้อมในแคว้นนอร์มังดี ด้วยการใช้เลเซอร์ตัดเหล็กและโลหะให้เป็นชิ้น ก่อนคนงานจะเชื่อมและประกอบเข้าด้วยกัน โดยใช้ระยะเวลาในการผลิตทั้งหมด 9 เดือน และแล้วเสร็จลงตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว คบเพลิงของปารีส 2024 เป็นคบเพลิงรูปทรงเพรียวบาง พร้อมพื้นผิวบางส่วนที่ออกแบบให้เป็นรูปคลื่น เพื่อสะท้อนการเดินทางของเพลิงโอลิมปิก ผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และมหาสมุทรจากกรีซ และดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศส
En fait, aujourd'hui, cette symétrie, cet équilibre qu'on retrouve, ça symbolise vraiment tout ce qu'on a dans la vision des Jeux de Paris, c'est-à-dire l'équité, la parité, l'équilibre entre les athlètes olympiques et paralympiques. Donc on est vraiment, c'est la première fois hein, dans l'histoire des torches qu'on est sur cette logique de symétrie. Le deuxième, c'est vraiment cette notion de vague, ce mouvement qu'on peut avoir. Et comme vous le savez, le projet autour de la Seine, le fait qu'on traverse les mers, la Méditerranée, on va traverser l'Atlantique, on va aussi passer sous le tunnel sous la Manche. Donc on est aussi ravis. Et puis enfin, cette courbe qui donne un peu cette impression de douceur, qui change un petit peu des torches qu'on a pu voir avant, qui étaient plus évasées. Donc voilà, ça fait une singularité, c'est pas de les comparer, mais en tout cas, elle reflète vraiment les Jeux de Paris.
สำหรับคบเพลิง 1,500 ดวง จะนำไปใช้ในการวิ่งคบเพลิงโอลิมปิก และคบเพลิงอีก 500 ดวง จะนำไปใช้สำหรับการวิ่งคบเพลิงในการแข่งขันพาราลิมปิก คบเพลิงโอลิมปิกปารีส 2024 มีน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัม และสูง 70 เซนติเมตร สามารถกันน้ำและกันลมได้ เนื่องจากได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องเพลิงโอลิมปิก ต่อความเร็วลมและลมกระโชกแรงที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามลำดับ เพลิงโอลิมปิกถูกจุดขึ้นในเมืองโอลิมเปีย เมืองโบราณของกรีซ เมื่อวันที่ 16 เมษายน ก่อนจะถูกลำเลียงขึ้นเรือเบเลม และแล่นออกจากท่าเรือพีเรอุส ในวันที่ 27 เมษายน และเดินทางถึงเมืองมักเซยแล้ว เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้ถือคบเพลิงราว 11,000 คน จะวิ่งคบเพลิงผ่านย่านชนบท ชายฝั่ง และพื้นที่แถบภูเขาใน 60 เมืองของฝรั่งเศส และจะหยุดที่อนุสาวรีย์และสถานที่สำคัญของประเทศ อาทิ มหาวิหารมงแซงมิเชล พระราชวังแวร์ซาย รวมถึงถ้ำลาสโก ก่อนมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางสุดท้ายในกรุงปารีส เพื่อนำมาจุดในพิธีเปิดโอลิมปิก วันที่ 26 กรกฎาคมนี้